กราบเรียนท่านคณะกรรมการแล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะออกมาร้องเพลงนะครับผม แฮงสิบือสิสู่กับบอมี่ครับผม ฮะอ๋อชื่อเพลงใช่ไหมครับ ชื่อเพลงชื่อว่าแฮงสิบือสิสู่กับบอมี่ครับผม ครับผม <laughs> เริ่มเลยนะครับ <laughs> พอดี พอดีตื่นเต้นไปหน่อยต้องต้องขออภัยนะครับผม <coughs> อ่ะอันนี้เป็นไมไมค์ลอยใช่ไหมฮะคือสามารถร้องได้เลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับ <coughs> แฮงสิบืน <coughs> ขออภัย แฮงสิบืนสิสู่กะบ่มีสิมมปีนี้บ่น้ออีแม่จ๋า ลูกคือเมื่อยคือท้อคือแท้ใจอ่อนล้า จนน้ำตา ย้อย จักสิบืนสิสู่ไปเชิงสามจ้า <laughs> ร้องผิด <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับ <laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้น <coughs> มันไม่มีไมค์ครับก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยนะขออนุญาตขออนุญาตถือถืออะไรเป็นไมค์นิดนึงนะฮะ อันนี้เป็น ไมค์แบบนี้แล้วกันนะครับ <coughs> พร้อมครับ แฮงสิบืนสิสู่ก็บ่มีสิมมปีนี้บ่น้ออีแม่จ๋า ลูกคือเมื่อยคือท้อคือแท้ใจอ่อนล้า จนน้ำตา ย้อย จักสิลี้สิมนไปเพิ่งพายก่อนหัวใจเบิดแฮงจนลาลอย รัฐก็บอกให้ท่าอีกจักหน่อยเพิ่นสิทำตามสัญญา ลูกก็รอบ่ฮู้สิรออีกโดนปานใด จนหัวใจมันเบิดแฮงกับหม้อง เมื่ออยากกลับไปบ้านแฮงหลายก็เมื่ออยากให้นั่งร้องไห้อยู่ในห้อง บอกเจ้าของ ชีวิตคือเป็นแบบนี้ อ๋อ อ่ากรรมการตรวจ ปรับเสียงไมค์แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับผม อ่าเป็นเป็นยังไงบ้างครับท่านกรรมการครับผมมีอะไรต้องปรับปรุง ตรงไหนบ้างไหมครับ อ่าเชิญท่านกรรมการท่านที่หนึ่งครับอ่า พี่พี่อีทครับ <laughs> พี่อีทปางลง <laughs> อีทปางลง อ๋อเสียงเสียงออกจมูกเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับแต่ว่า ก็ก็พอได้อยู่เนาะครับขอบคุณมากครับผม อ่า ท่านกรรมการ อ่าพี่สินารู <laughs> สุนารี นครศรีธรรมราชเนาะ อ๋อครับผมอืมอารมณ์ได้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ อ่าแล้วก็ คุณครู สราวุธ เป็นไงบ้างครับ อ๋อครับไปไปได้ไกลเลยใช่ไหมครับ คือพื้นพื้นฐานเสียง ได้ใช่ไหมครับอ๋อโอ้โหเป็นเพชรในตมเลยนะครับโอ้โหรู้สึกเขินมากขอบคุณอาจารย์ที่ ช่วยคำแนะนำนะครับก็จะนำไปปรับปรุงนะครับนำไปปรับปรุง พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ ตกลงผ่านไหมครับ ผ่าน <laughs> ขอบคุณครับผ่านนะครับ ครับ